สวัสดีชาวสิงห์ค่ะดวงความรักประจำวันที่ 4 สิงหาคม คุณได้ 9 คทากลับหัวส่วนเขาเป็น 6 ถ้วยนะคะ วันนี้นะคะอุปสรรคปัญหาลดลงนะคะ แล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยกำแพงในใจของคุณนะคะอคติทิฐิอะไรต่างๆ ก็ลดลงเช่นเดียวกัน บรรยากาศที่ตึงเครียดมันก็จะผ่อนคลายมากขึ้นเนาะ ส่วนแฟนคุณได้ 6 ถ้วย อันนี้เป็นไพ่ที่ดีนะคะ อะไรก็ตามที่ทำมาแล้วในอดีตเนี่ยจะส่งผลดีจะทำให้เขาประสบความสำเร็จนะคะ ในวันนี้แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์เนี่ย สำหรับเขาแล้วเขา happy นะคะเรื่องราวดีๆ ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมีมากมายนะคะ มีไพ่ soulmate ด้วยแล้วก็ Don't stop ใครที่ยังลังเลใจในความสัมพันธ์นี้จักรวาลบอกว่าไปต่อได้ยาวๆนะคะ แล้วก็คุณสองคนเป็นเนื้อคู่กันด้วยสำหรับคนที่ทะเลาะกันก่อนหน้านี้เช่นเดียวกันนะคะ มีอะไรก็พูดคุยกันเคลียร์ใจกันวันนี้เป็นวันที่ดีนะ คนโสดสนิทคุณมีโอกาสได้เจอกับคนเก่าๆที่คุณเคยรู้จักมาก่อนนะคะ คนคนนี้มีพลังงาน soulmate ด้วยยังไงก็ลองเปิดใจดูนะ